สวยจริงนะคันนี้ ทรงข้างนอกเนี่ย ขอเดาก่อนเดินไปดูนะ คิดว่าน่าจะเป็น 205 ไม่ก็ 225 ถ้ายางทรงนี้ขอดูยางก่อน เพราะมันอ้วนผิดปกติ ยางอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย อ๋อ 205 เออว่ะ สวยนะเนี่ย แต่ทรงยางมันดูแบบไม่ใช่ 195 ไงเลยถามนะคันนี้ก็เป็น Civic 3 ดอนะครับ เครื่องบล็อก B นี้ B16B นะครับ สวยมากเลยอ่ะ พี่เขาเพิ่ง restore มาแน่ๆเลย กองงูเหลือม คอเอสโป โหนี่เดิน4 4 1ด้วยเนี่ย head ใหญ่มากเลยเนี่ย 2.5 น่าจะต้องมี โอ้โหหม้อน้ำโคโยดะหม้อน้ำเล็ก สายพานเพิ่งเปลี่ยนใหม่ น็อตชุบซิงค์ ประมาณหนึ่ง รางหัวฉีด AEM หัวฉีดสีขาวน่าจะเป็นอิมขาวไหม น่าจะมีการจงจูนมาแล้วนะครับ เพราะว่ามีระบบน้ำมันหมดแล้ว สวยมากเลยคันนี้ สีเดียวกับพี่นิคินแคมเบอร์เลยนะ เออ สวยวะ ล้อเนี่ยเป็นล้อ5ก้านด้วย เบรกเอเลส เชยเดือดชิบหาย กระจกชาแดงวะเนี่ย นี่ไง Defi My Personal หัวเกียร์อะไรเอ่ย ไฮบริดหัวเกียร์ hybrid racing นะครับ บอร์ Recaro โอ้โห สุดๆ Civic SIR คันนี้ก็ โอ้โห แม่งโคตรสวยเลยว่ะ แม่ สวยเกิน เอาเรื่องจัด แก๊ปหลงแก๊ปหลัง กระจกชาแดงนี่มันสวยจริง แม่งแบบหยุ่นยุ่นยุ่นดิ ชอบมากครับคันนี้ ถ้ามีโอกาสสักครั้งในชีวิตนะผมบอกเลย ขอมี3ดอทรงนี้สักครั้งหนึ่งแต่ว่าถ้าพี่เจ้าของเห็นก็คือ พี่เปิดราคาผมมาเถอะผมอยากรู้ <laughs> ถ้าผมมีโอกาสนะผมก็อยากซื้อรถพี่กับมันสวยว่ะเออไม่ต้องทำแล้วมันสวยอ่ะเนี่ยดูดิ เหี้ยอยากได้ <laughs>